พันอร่อยมากค่ะ
ไปต้องกินต่อเดี๋ยวนี้
อะไร
ไปต้องกินเดี๋ยวนี้
มา
เกิดการห่วงของกิน
อ๋อนี่มันอาศัยเพื่อนบ้านเหรอคะ ตายแล้วดาราม
เราถามแกไม่สนใจนะ
เข้ามา
ตอนเราถามน่ะไม่ตอบนะ
ไม่น่าเกิดหรอกไม่ FC ไม่วุ่นวายค่ะ อ๋อ ทำไมต้องหูบแรงขนาดนั้น เขาหนีด้วย ทุกคนเข้าไปรถแล้ว ทุกคนเขาไปรถแล้ว เขา
ไปได้แล้วอย่าวุ่นวาย
ตามติดชีวิตไงแม่ มันต้องดูแบบใกล้ชิด ทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้แต่ฉันเป็นร่มนอนแค่ตั้งไหนเนี่ยเอาพอดีมาตามติดชีวิตแบบนี้เนี่ยเอา ฟ้าอยู่ใกล้เมนด้วยไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ พี่เข้าไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคืนนี้ไปอีกเอา แบบนี้